ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 26 เดือน 10 กันแล้วนะครับผม วันนี้จะมีสภาพอากาศอะไร เข้ามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศแดดออกทั้งวันนะครับ เข้ามาดูในเกจจับระดับต่ำเลยนะครับ สภาพอากาศแดดออกโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ มาดูที่เกจจับระดับสูงเลยนะครับผม สภาพอากาศแดดออกโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ครับ ในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย